แน่นอนก็เป็นเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือใกล้ๆจะถึงวันแม่แล้วหลายคนก็อาจจะหาของขวัญอยู่นะครับนะว่าจะมอบอะไรให้แม่นะฮะ
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องทองคำนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบัตรของขวัญทองคำก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะ
ครับ
เราจะไปคุยทางคุณณัฐจงกลปิ่นทองนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท จี แคป กันหน่อยนะครับว่าขณะนี้นะฮะมี ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยังไงบ้างนะครับตอนนี้อยู่ในรายการแล้วสวัสดีครับคุณณัฐจงกลครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ นี่ใกล้ เทศกาลวันแม่แห่งชาติแล้วครับ เห็นมีข่าวคราวว่าทาง จี แคป เนี่ยมีของขวัญทางเลือกใหม่ที่จะนำมาเสนอเพื่อให้กับประชาชนโดยทั่วไปนี่กำลังมองหาของขวัญดีๆให้กับคุณแม่เนี่ยฮะ จะได้เลือกของขวัญชิ้นนี้
ค่ะ
ของขวัญที่ว่านี้เป็นยังไงฮะ มันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ คงต้องบอกเลยนะคะว่าบริษัทของเราอะค่ะได้ผลิตในส่วนของ
ครับ
Gold Gift Card ออกมาหลายรูปแบบแล้วนะคะ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลายปีม้าทองคำหรือว่าดอกพุทธรักษา
อืม ครับ
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญของเราตอนนี้ก็ออกมาในสโลแกนว่า Gold Gift Card
อืม
ที่สุดของรักแท้คือแม่ของเรา
อืม
นะคะ ก็ออกมาเป็นในลวดลายในช่วงเข้า ช่วงเทศกาลวันแม่เลยอะค่ะ เป็นลายพวงมาลัยดอกมะลิ
อืม อืมครับ
นะคะ ตรงนี้ได้รับความชื่นชอบแล้วก็ตอบรับกันมาอย่างมาก นะคะ แล้วก็เป็นของขวัญที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีความหมายมากค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วรูปลักษณ์มันเป็นยังไงราคามันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ค่ะ ก็ในส่วนของในส่วนของกราฟนะคะก็จะมีการเขียนคำอวยพรให้คุณแม่ได้นะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ขนาดของทองก็สามารถเลือกได้ทั้งเจ็ดขนาดเลย
อืม
ครับ
อืม
นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นทองคำแท่งที่มีความบริสุทธิ์ที่ เก้าสิบหกจุดห้า
อืม
นะคะ
ครับ
มีขนาดครึ่งสลึง หนึ่งสลึงสอง
อ๋อ ครับ
อืม
สลึง แล้วก็หนึ่งบาทค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
ค่ะส่วนทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็จะมีขนาด หนึ่ง กรัม ห้ากรัม
อืม
ครับ
แล้วก็สิบกรัมอะค่ะ
อ๋อ ก็เรียกได้ว่ามีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเรื่องสนนราคาเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงประมาณสักเท่าไหร่ได้ฮะ
ค่ะ ราคานะคะ เริ่มต้นแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อ้างอิงตามราคาตามตลาดโลกนะคะ
อืม
อืม
อืม ครับทีนี้
ก็มีช่องทางให้ให้สามารถโทรเข้ามาสอบถาม
อืมอืม
หรือว่าจะโทรมาสั่งจองได้นะคะที่บริษัท
ครับ
จี แคป
ครับ
หรือว่าที่ร้านทองจิ้นไทยเฮง หรือร้านทองโกสยามก็ได้นะคะ
อืม ครับครับ
อืม
ค่ะผู้สนใจก็สั่งจองให้
ไว้ อ่า
กันได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ครับ
ครับ อืม ก็ยังมีช่องทางทางเว็บไซต์ใช่ไหมฮะ ดับเบิลยู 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 ดอทจี
ใช่
แคป ดอท ซี โอ ดอทที
dot co dot th
เอชนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ทางไลน์ก็ได้นะครับ gcapgold
อืม
นะฮะ
ค่ะ ก็วันพิเศษปีนี้ก็มอบโดย Gold Gift Card นะคะ ที่สุดของรักแท้ให้คุณแม่เป็นของขวัญพิเศษกันนะคะ
อืม
อืม
อืมครับ
เรียกได้ว่าพันกว่าบาทเนี่ยก็สามารถจะซื้อของขวัญดีๆให้กับคุณแม่ได้แล้ว
ททีนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อมันมีอะไรที่มันพิเศษที่เป็นกิจกรรมในช่วงวันแม่นอกเหนือจากที่ว่าบางบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็ทางของเราได้ร่วมในกิจกรรมนะคะก็ก็สามารถเข้าติดต่อข่าวสารข่าวสารที่ดีทางเว็บไซต์
ครับ อืม
จีแคป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุน การวิเคราะห์ทิศทางทองคำ
อืม อือฮึ
นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เราจัดกิจกรรมพิเศษ
ครับ
นะคะ ก็สามารถถ่ายภาพคู่กับคุณแม่จำนวนหนึ่งรูป
อ๋อ
แล้วก็โพสต์บน แฟนเพจ จีแคป Go แล้วก็บรรยายคำว่ารักแม่
อืม ครับ
กดไลค์กดแชร์กันนะคะ
ครับ
อืม
ครับแล้วมี
ส่งมาภายในสิ้นเดือนนี้
ภายในสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยนะฮะแล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราคัดเลือกยังไงผู้ชนะจะได้รางวัลเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็กดไลค์สูงสุดสามอันดับแรกนะคะ
อืม
คงไม่พลาดที่ทางบริษัท จีแคป คงต้องแจกทองคำมาค่ะ
อ๋อครับครับเป็นเป็นทองคำจากทาง
อ๋อ
ที แคป เนี่ยนะฮะ
ทางจีแคป ใช่ค่ะ
อ๋อครับเรารับ
สามรางวัล
เรารับจำกัดเรามีจำกัดไหมฮะว่าหนึ่งท่านส่งได้แค่รูปเดียวหรือว่าส่งได้หลายรูป
ครอบครัวละหนึ่งรูปค่ะ
อ๋อ
อ๋อครอบครัวหนึ่งรูปนะก็มากกว่านั้นไม่ได้นะ
ครอบครัว ลูก อ่า
ใช่ค่ะ
เออเอามีเวลาอีกสักเล็กน้อยพูดถึงเรื่องของตลาดทองคำสักนิดนะครับว่าขนาดนี้เนี่ยนะครับนะในบริษัทเองนะเป็นไงบ้างครับนะฮะในแง่ผลผลิตต่างๆนะ
อ่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ราคาทองนะคะ ก็ผันผวนนะคะ
ครับ
การลงทุนทองคำก็คงต้องศึกษาแนวโน้มทิศทางตลาดกัน
อืม อืม
แล้วก็การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทนะคะ
อืม ครับ
เนื่องจากจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะแล้วก็ปัจจัยด้านเศรษฐกิจต่างๆด้วย
อืมอืม ครับ
นะคะ ช่วงนี้ข่าวเศรษฐกิจของยุโรปถ้าออกมาดีก็กดดันราคาทองเช่นกัน
อืม
แต่ก็ประเด็นทางยูเครนยังไงก็ต้องติดตาม
อืม
แต่ก็ทางบริษัทก็ยังมีการจัดสัมมนาพิเศษให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ๋อเหรอฮะ อืม อ๋อครั้งครั้งต่อครั้ง
ค่ะก็วันเสาร์
ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ฮะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ
ครับ
หัวข้อคราวนี้เป็นการครอบคลุมทุกเรื่องเกี่ยวกับทองคำรวยด้วยทองคำอะค่ะ
อืม อืมจัด
มาที่บริษัท จีแคป ได้เลย
อ๋อจัดที่บริษัทเลยไม่ได้จัดที่ที่โรงแรมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้อบรมฟรี
ฟรีเนี่ย
แล้วก็มีโครงการพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถาม
อืม ครับ
แล้วตั้งเป็นศูนย์สุขภาพทางการเงินนะคะ ทุกวันพุธเลยค่ะ
อืม
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ครับครับ
แล้วมีกูรูคอยให้คำแนะนำได้ค่ะ
โอ้สำหรับคนที่สนใจเรื่องลงทุนในทองคำก็พลาดไม่ได้เลยนะครับอ่าครับขอบคุณครับคุณณัฐจงกลครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืม
ครับก็เอาละเป็นข่าวดีๆต้อนรับวันแม่นะครับใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ที่ว่าก็โทรไปที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จีแคป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเป็นทางไลน์ก็ได้คือ จีแคป ก็ได้นะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตาม